Pappa här. Pappa här.
Pappa kommer snart.
Jag måste våga.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ChalisaFamily นะคะ ก็กลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้ว เย้ ก็วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะคะ พวกเราก็ไปทำกิจกรรมนอกบ้านกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ กลับมาถึงบ้านก็ทำอาหารให้เด็กๆทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสาไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แต่ว่าวันนี้สาก็จะมาอัปเดตบ้านให้ชมกันเล็กน้อยนะคะ ข้างล่างเนี้ย แล้วก็วันนี้ ตอนนี้เราก็นั่งรอคุณป๊าป๊ามารับนะคะ เพราะว่าคุณป๊าป๊าเมื่อวานนี้ได้ออกรถใหม่ค่ะ รถที่ทำงานเนาะวันนี้เราก็เลยจะพากันไปลองรถคุณป๊าป๊านะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมรถใหม่ของคุณพ่อนะคะ ก็ว่าจะเป็นยังไงค่ะ คุณป๊าป๊ากลับมาแล้วนะคะ เราก็จะไปลองรถใหม่ค่ะ พวกเรากำลังจะออกไปลองรถใหม่ของแฟนนะคะ ก็รอแฟนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ เขาเพิ่งกลับมาจากทำงานเมื่อกี้ ไปค่ะ วันนี้จะพาไปลองรถกันค่ะ
Hoppa där. Och filma.
เฮ้ย
Det var
ไหนๆออก้าไม่จับของใครไม่รู้หรอกไม่เอา
ไม่เอา
มาเอา
Ticki ticki tick. Micke micko si. Baku si rubi. Tango dingo dingo bonga si.
คำนวณลิเชีย เอ้ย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  อุ้ยไปลองรถใหม่กันค่ะทุกคน อุ้ย นี่เลยค่ะรถคันใหม่ ระวังลูก พี่ออก้าป้าป้าฟออบนะ ออกมาเมื่อวานนี้เลยค่ะ รถคันนี้สั่งให้ทำเลยนะคะ เป็นรถคันใหม่ ที่จะใช้ในการรับส่งลูกค้าค่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยดีใจเหรอ ไอไปไหน
Jag vet vad annars och vet vad jag kan ta.
เดี๋ยวดูข้างหน้านะคะ ให้ดูข้างในรถค่ะทุกคนนี่เลย ว้าวกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
ดูข้างในนี้ค่ะ ข้างในนี้ก็กว้างขวางนะ ดูพี่ออก้านั่งก่อน <laughs> โอเคอลิเซีย hon sitter i mitten ไปครับ หนาว หนาวค่ะ เฮ้ย
Jag sitter där.
โอเคโอเค สตาร์ท เดี๋ยวให้ป๊อปให้เขาลองสตาร์ทเครื่องดูนะคะ อุ๊ย
Ja, det har han. Men frågan är, hur startar man?
ไปกันค่ะ นี่เป็นรถไฟฟ้านะคะ จะใช้ไฟฟ้าได้อย่างเดียวค่ะ ต้องชาร์จแบตนะคะ ไม่สามารถที่จะเติมน้ำมันได้ค่ะ
Pappa, om jag trycker här kommer bilen inte starta.
ดูข้างในนี้ นี่ค่ะ ข้างบนนี้ก็สามารถเปิดได้นะ
Bubble. Bubble.
Bubble. Igen.
Jag sjunger den igen.
Jag lär mig den. Ett, 2, 3. En vän, DJ, så kompisar och man var. Mamma, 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 mamma. Vi är mamma, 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 mamma.
เฮียเรานั่งแบบไม่ควรนั่งนะคะ เด็กๆ ห้ามนั่งแบบนี้นะ ถ่ายเอาแต่สารแล้วกันเนาะเพราะว่าเด็กๆนั่งแบบว่าไม่ควรนั่งค่ะ นี่ค่ะ หน้าบานเป็นชานจานเชิงเลยเขาเรียกว่าหน้าบานเป็นจานเชิงนะคะ เพราะว่าภูมิใจในตัวสามีมากค่ะทุกคน รถนี้จะไม่ใช่เงินสดนะคะ รถนี้เราจ่ายไปแล้ว 440,000 โครนนะคะ เหลืออีก 400,000 กว่าค่ะก็เกือบ 500,000แหละ เพราะว่ารถนี้มันราคาอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าค่ะ หลังจากที่เขาลดให้แล้วนะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,100,000 โครนค่ะ แล้วเขาก็ลดให้ประมาณ 15,000
Vänner, det är jag. Kompisar som man var.
ตรงนี้จะเป็นวัดไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงสงกรานต์แล้วเราก็จะมา
Lappar på samma. Och så
งานวัดที่นี่กันนะคะ
Kompis.
อุ้ยดูทุกคน
Kör vi bara långsamt?
สามารถมองเห็นแบบกว้างมากเลยนะคะ
Så att det inte står vart, så att det inte står hur lång.
Kompisar om man var abo.
จริงๆรถคันนี้มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ตอนช่วงเย็นๆเนาะมันมืดสาก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรลงใน YouTube นะคะ ก็แค่ถ่ายไปนิดหนึ่งแล้วก็เอาไปลงที่แฟนเพจค่ะ ส่วนวันนี้คุณสามีก็กลับมาจากที่ทำงานเร็วหน่อย เราก็เลยพากันออกมาลองขับรถเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะได้เห็นรถแบบชัดเจนหน่อย เพราะว่ามันมีแดดค่ะวันนี้ ส่วนรถสำหรับความคิดของสาก็สวยหรูดูแพงค่ะ สมราคาเขาอยู่ค่ะ ข้างในก็กว้างขวาง รถคันนี้ก็จะใช้แค่รับส่งลูกค้านะคะ พวกเราก็มีสิทธิ์แค่ได้ลองนั่งแค่ตอนที่เอารถมาใหม่ๆนี่แหละค่ะค่ะไหนๆสาก็พูดถึงเรื่องรถเรื่องที่ทำงานของแฟนแล้วก็คลิปนี้สาก็เลยถือโอกาสจะมาตอบคำถามที่ FC ได้ส่งคำถามมาถามว่าแฟนของสามีรถใช้สำหรับที่ทำงานกี่คัน ก็จะตอบว่ามี3คันค่ะ รวมทั้งคันนี้ที่ซื้อมาก็จะเป็น4คันค่ะ แต่แฟนจะขาย1คันไปค่ะ เพราะฉะนั้นรถก็จะเหลือไว้ใช้แค่3คันนะคะ และในส่วนของลูกค้าของบริษัทก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจากต่างประเทศซะส่วนมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนี้ก็คือแฟนจะมีงานเยอะมากเลยค่ะ แทบจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยค่ะ เหตุผลหนึ่งที่เราเลือกที่จะไปเมืองไทยช่วงหน้าหนาว เพราะว่าช่วงหน้าหนาวบริษัทของแฟนจะไม่ค่อยมีงานค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงได้กลับเมืองไทยในช่วงปีใหม่ค่ะ และในส่วนของคลิปที่แล้วที่สาบอกว่าแฟนของสาเปิดบริษัทมาได้7ปีแล้วก็ยังไม่ถึง7ปีนะคะ ประมาณ6ปีกว่าๆค่ะจำได้ว่าเราซื้อในช่วงปีใหม่เนาะ ก็เลยยังไม่ถึง7ปีดีเลยค่ะ ก็ตอนซื้อตอนที่พี่เลโออายุได้1ขวบแล้วแหละตอนนั้น ก็จะขอเล่าเท้าความตอนที่คุณสามีซื้อบริษัทเนาะ ตอนนั้นซื้อบริษัทมาก็บริษัทจะมีรถอยู่ด้วยกัน4คันค่ะ ก็ได้รถเราก็ได้รถได้บริษัทมาพร้อมเลยค่ะ แล้วก็พร้อมหนี้สินอีกพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะหนี้สินของรถก็คือหนักมากเลยค่ะ เพราะเจ้าของบริษัทก่อนที่เขาจะขายบริษัทให้เรานั้นเขาได้สั่งรถคันใหม่มาแบบว่ายังมาไม่ถึงเลยค่ะ ตอนที่แฟนของสาซื้อบริษัทมาแล้วก็รถก็ถึงได้มาถึง ตอนนั้นแฟนสาตัดสินใจที่จะไม่ใช้รถนะคะ ก็คือจอดเอาไว้เฉยๆเลย หลายเดือนเลยค่ะ จนเขาตัดสินใจที่จะขายรถที่มีทิ้งไปบ้างค่ะ ก็เลยได้เอารถคันใหม่นั้นมาใช้ แล้วก็รถคันที่สาใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ที่ใช้เป็นรถส่วนตัวนี้ก็เป็นรถที่เราซื้อมาจากบริษัทลิมูซีนเหมือนกันค่ะสรุปคร่าวๆรถที่ได้มาจากบริษัทลิมูซีนก็คือแฟนขายทิ้งไปหมดเลยค่ะ แล้วก็รถที่เรามีณตอนนี้ก็เป็นรถที่แฟนของสาซื้อเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มันมีจังหวะช่วงที่เราเจอกับพิษโควิดค่ะ แฟนสาโดนไป2 ปีเต็มๆเลยค่ะ ช่วงนั้นไม่มีงานจนทำให้เราขายรถไปเกือบหมดนะคะ หลังจากที่โควิดผ่านพ้นไปแฟนสาก็กลับมามีงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้บริษัทก็เป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะปีที่แล้ว แล้วก็ส่วนของปีนี้เราก็คิดว่าบริษัทน่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็นี่แหละค่ะเรื่องราวของเราในวันนี้ค่ะ ในส่วนของรถทั้ง3คันที่มีอยู่ในบริษัทตอนนี้ก็เราไม่ได้มีหนี้นะคะ ก็จะมีหนี้แค่รถคันใหม่ที่มาถึงนี้แต่เราก็จ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ในส่วนของรถที่จะขายไปนั้นตอนที่เราซื้อเราซื้อด้วยเงินสด แต่ว่าเป็นเงินที่เรายืมมาจากเงินส่วนตัวนะคะ น่าจะประมาณ 300,000 เราขายได้เราก็จะต้องเอาเงินมาคืนให้กับเรานะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะใช้เงินในการไปซื้อบ้านใหม่ค่ะ
ให้คนเฉยเป็นอะไร
นี่ทุกคนฉันจะมาอัปเดตบ้านให้ชมกันเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ช่างเขาก็ได้ปูพื้นแล้วค่ะ นี่ เห็นความแตกต่างไหม อันนี้ก็คือ พื้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพื้นบ้านเก่าค่ะ เขาปูทับไปเลยค่ะ ก็ปูได้นิดหนึ่งแล้ว แล้วก็ สภาพบ้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะตอนนี้ เป็นอะไรล่ะคนสวย เดี๋ยวก่อนเนี่ย นี่เลยค่ะ คนช่วยกินแตงโมค่ะ คนช่วยกินแตงโมนี่ค่ะ นี่คือแตงโมนะคะ แตงโมนี่หวานมากเลยนะ ไว้
Oj.
ไว้
Oj.
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
Nej.
ป๊าป๊าเอากระดาษให้หน่อยได้ไหมป๊าป๊า หวานมาก
Jag var inte på maten.
เอาอีกค่ะ
อีกค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
ค่ะ
อร่อยไหมคะ ไม่ต้องเช็ดหรอกมั้งในจานน่ะลูก
Maten.
ป้าป้าเอาอีกไหม ป้า Du har mer.
ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของครอบครัวเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สาก็จะหาเวลามาทำคลิปให้เร็วกว่านี้ค่ะ ทุกคนสาแบบว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ ในแต่ละวันก็เลยแบบคลิปอาจจะออกช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ส่วนวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอให้ FC มีความสุขกันมากๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูแลตัวเอง แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราไปนานๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ